รีแอคชั่นตัวอย่างนครสัตว์มหาสนุก 2 Zootopia 2 นั่นเองครับ มาดูตัวอย่างกันครับ เฮ้ย โคตรน่ารักเลยตัวคือแบบโคตรน่ารักเลย Zootopia 2 นครสัตว์มหาสนุก 2 มีงูมีงูด้วยมีงูด้วย โอ้ แบบพวกละครเวทีเลยแบบภาพอย่างเงี้ย อ๋อคือแบบเหมือนกลับมาให้หายคิดถึงอุ้ยไปหิมะด้วย เฮ้ยตำรวจหมาป่าโคตรเท่โคตรหล่อโคตรเท่ โอ้ เฮ้ย ยอดว่ะ โอ้ยน่าดูน่าดูน่าดู อ้าวเหมือนเจอตัวร้ายว่ะตัวร้ายในภาคนี้ ทรงเหมือนงูเลย นครสัตว์มหาสนุก 2 ครับ พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์อุ้ยเอาจริงๆนะ คิดถึงว่ะนะคิดถึงว่ะเนาะคิดถึงแบบ คิดถึงว่ะนะคือด้วยความที่ภาคแรก ผมเนี่ย ชอบมากๆเลยนะภาคที่หนึ่งเนี่ยผมรู้สึกโหโคตรหนุกเลยนะสุดยอดมากมันยอดเยี่ยมมันดีงามมันสุดยอดในตอนนั้นอะแล้วมาการมาในภาคที่สองทิ้งห่างนานมากตั้งแต่ผมเด็กอะแล้วตอนนี้ผมโตแล้วก็รอดูครับพฤศจิกายนนี้นครสัตว์มหาสนุก2ครับ สวัสดีครับ